เราจะมาเล่น map ยูเคนิกปกกันนะ อันนี้จะเป็นแบบที่มันไม่มีผีนะ อันนี้จะเป็นแบบมีผี
แล้วเราเลือกแบบไหน
เลือกทั้งสองแบบเลย
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ ก็เลือกทั้งสองแบบเลยไง
เอาก็เอาเข้าเลย
เข้าอันมีผีก่อน
จัดไป อย่าตกใจแล้วกัน
แล้วเลือกได้นะ N N M หรือว่ารัสเซีย N N รัสเซียเลือกไปได้ N N Port เลือกไปได้เลย รอเราโหลดเข้าก่อนนะ คอมพี เข้ามาแล้ว ตรงนี้เปิดไฟฉายนะ ตรงนี้วิ่งนะ
แล้วเราต้องเปิดไฟฉายไว้ตลอดไหมโอ้มาแล้ว
โอ้ยนี่ไงผี
เฮ้ยทำไมผีมันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เลย
ไม่ใช่ผีหรอ มันเป็นตัวยิ้มนะครับ
ไปยิ้มก็ฟู่มันดิคะไปฟู่อุ๊ย
ไปฟู่คืออย่าง
ไปสู้มันไง
อ๋อ สู้ <laughs> โห เราเราต้องวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้มันวิ่งได้อ่ะอุ้ยตรงนี้ทางตัน
อันนี้คือเราต้องหนีหรือเราต้องสู้ ด่านเนี้ย
เราต้องหนี
หนีอย่าอย่าให้โดนมันจับได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เมื่อกี้ใครอะ
เมื่อกี้เพื่อน
โดนไปแล้วเหรอ อาร์ ไอ พี
เฮ้ย ทางตัน
ไหนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนผีไหนคนเนี่ยงงไปหมด
เฮ้ย ทางตัน
แล้วเราจะจบด่านนี้ได้ยังไง มีจบไหม
เออ
หื
เออเขา safe zone อือ
แค่หนีอย่างเดียวงี้เหรอ อันนี้คือ safe zone เหรอครับ
ใช่ safe zone
safe zone ก็คือยังไงผีจะไม่เข้ามาได้งี้เหรอ
ใช่ safe zone
ยังไม่เห็นผีสักตัวตั้งแต่หนูวิ่งมาเนี่ย เห็นตัวเดียวกระโดดหัวเหลืองๆไม่รู้ตัวอะไร
ตัวหน้ายิ้มก็ อืม
ตัวหน้ายิ้มก็เป็นผีเหรอ
ใช่
อ๋อ อ่าไหนขอขอดูผีสักรอบนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ
อยากไปชนตายไหม
อยากชนเลย ขอดูหน่อย
โอ้ ย ใครได้ก็ว้าวเลย
ว้าวเลย <laughs> อันนี้คือวิ่งตามหาผีแล้วใช่ไหม
ตามหาผีไง
มันจะมีเสียงมาก่อนไหม ถ้าเรารู้เราจะรู้ได้ไงว่าผีจะมาแล้วอะ
ไม่รู้สิเพื่อนปิดประตูทำไมเนี่ย
มันตึ้มมาเลยเหรอ
ผมอยากไปหาผี
เพื่อนก็กลัวเหมือนกันเนี่ยหนี ไอ้ที่กระโดดกระโดดนี่คนใช่ไหมครับ
อย่าหนีเดี๋ยวนี้
ไหนอะยังไม่
ตรงนั้นมันมีผีอ่ะเพื่อน
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เอาวะ
อ๋อขอบคุณนะที่มาชนเราตาย
อันนี้คืออย่างตายแล้วเหรอ
เราตายแล้ว
<laughs> จบ